จำความได้ครับสองสามขวบสี่ห้าขวบเนี่ยก็เริ่มเข้าสนามมวยแล้ว
ไปกับคุณอาไปกับคุณพ่อที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ชอบมาตั้งแต่นั้นเลยมันเหมือนฝังอยู่ในสายเลือดเลยใช่ไหมครับ
จะบอกว่าชอบก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบคืออะไรแต่เรารู้แค่ว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
อืม ครับ แล้วตอนวัยรุ่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆพอรู้ว่าแบบเฮ้ยเป็นลูกชาย
ครับครับ
ของเสี่ยเนา
ฮะ
ค่ายเพชรยินดีเป็นค่ายมวยชื่อดังอะไรแบบนี้มีใครมาลองวิชาเสี่ยบ้างไหมครับ
เด็กๆก็ธรรมดานะเราก็ต้องเคยต่อยกับเขาบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพอเพื่อนๆรู้หรือว่าคุณครูในห้องที่รู้เนี่ยว่าเป็น
ครับ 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 ครับ
ลูกของโปรโมเตอร์มวยเนี่ยเขาจะมองเราว่าเป็นลูกมาเฟีย
ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผม มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับว่าอาชีพเดียวในชีวิตผมเนี่ยที่จะเป็นได้คือเป็นโปรโมเตอร์มวย วินาทีที่พ่อลาออกปั๊บเหมือนกับฟ้าถล่มเลย เพราะว่า นักมวยในสังกัดผม หลายร้อยคน ย้ายศึกไปต่อยศึกอื่นหมด ผมเองก็จำช่วงเวลานั้นได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่วันที่พ่อลาออกผมประกาศบนเวทีบอกว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่พาเพชรยินดีกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
กลับเข้ามาสู่รายการคุยกับตำนานกันต่อนะครับหลังจากที่เราได้คุยกับผู้ริเริ่มนะครับกับเพชรยินดีกันไปเรียบร้อยแล้วกับคุณอานะครับตอนนี้มาถึง generation ที่สองนะครับที่มารับช่วงต่อแบงค์อยู่กับเสี่ยโบ๊ทครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็น generation ที่สอง
ครับ
ที่มารับช่วงต่อของเพชรยินดีตอนนั้นเราได้คลุกคลีอยู่กับวงการมวย
ครับ
กับคุณอาเนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วก็ซึมซับมาอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ อืม
หรือมีความชอบไหมหรือพอคุณอาบอกว่า เสี่ยต้องได้รับช่วงต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยรู้สึกยังไงครับ
ครับ มา คือจริงๆผมก็เรียกว่าจำความได้เนี่ยก็วิ่งเล่นอยู่ในค่ายมวยในสนามมวยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์ตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับแล้วก็ทำค่ายมวยมานานแล้วผมเองก็มีความผูกพันกับนักมวยในค่ายนะครับเวลานักมวยไปชกก็จะตามไปเชียร์ตามประสาเด็กๆอะเนาะก็เล่นกับพี่ๆพี่เลี้ยงบ้างนักมวยบ้างก็เลยเป็นความเคยชินที่มันฝังในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวก็เริ่มตั้งแต่จำความได้ครับสองสามขวบสี่ห้าขวบเนี่ยก็เริ่มเข้าสนามมวยแล้ว
ครับ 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 ไปกับคุณอาไปกับคุณพ่อที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ชอบมาตั้งแต่นั้นเลยมันเหมือนฝังอยู่ในสายเลือดเลยใช่ไหมครับ
จะบอกว่าชอบก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบคืออะไรแต่เรารู้แค่ว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
อืม ครับ
บางคนก็คุณพ่อคุณแม่พาวิ่งเล่นตามสวนสนุกนะ
ครับ
ตามสวนสาธารณะแต่ว่าผมนี่วิ่งเล่นในสนามมวยเลย
ครับ อยู่ในสนามมวยมาตั้งแต่จำความได้เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วแบบ ไปเห็นแบบการชกกันจริงๆที่สนามมวยเราเป็นเด็กๆเรารู้สึกแบบอู้ทำไมมันรุนแรงจังทำไมพ่อต้องพามา
เมื่อก่อนเราคง เราคงไม่ได้ดูแบบจริงจังอะเนาะ
ครับ
ก็แค่ดูผ่านๆนะครับแต่ก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้รู้สึกแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็เห็นนึกว่าเขาเป็นกิจกรรมของเขาเราก็กิจกรรมของเรา
เอาเหมือนสนุกเด็กไปเล่น
สนุกเออใช่ใช่แค่นั้นเองแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เห็นว่าเออมันก็มีความตื่นเต้นดีนะเวลามวยเราชนะเราก็ดีใจไปกับเขาณตอนนั้นนะครับเริ่มเริ่มรับรู้ได้ว่าเริ่มเข้าใจว่ามวยชนะคืออะไรมวยแพ้คืออะไร
นะครับ ครับ มันเคยอยากจะขึ้นชกเองบ้างไหมเคยบอกคุณพ่อ
เคยขอคุณพ่อหลายครั้ง
หลายครั้งด้วย
หลายครั้งตอนเด็กๆนะครับ
ครับ ครับ
ขอเขาหลายครั้งคุณพ่อไม่ให้ชก เราก็คิดว่าพ่อเราเป็นห่วงเราว่าคงจะเจ็บ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรขึ้นมาเป็นพิกงพิการอะไรแบบนี้แต่จริงๆก็ไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วพ่อบอกว่าแพ้แล้วเดี๋ยวจะอายเขา
ครับ <laughs> แพ้แล้วก็จะอายเขา
เดี๋ยวจะอายเขาเดี๋ยวจะอายเขาครับผม
เออ แล้วมีการฝึกมวยกับนักมวยในค่ายอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ซ้อมครับ
ซ้อม
เตะเป้าตั้งแต่ห้าขวบก็เตะเป้าแล้วครับเตะเป้าเตะกระสอบ เรียกว่า
ได้หมดเลย
ได้หมดครูมวยก็จะมาสอนวิธีการยืนวิธีการชกวิธีการต่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มีอยู่ครับ
แล้วตอนวัยรุ่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆพอรู้ว่าแบบเอ้ยเป็นลูกชาย
ครับครับ
ของเสี่ยเนา
ฮะ
ค่ายเพชรยินดีเป็นค่ายมวยชื่อดังอะไรแบบเนี้ยมีใครมาลองวิชาเสี่ยบ้างไหมครับ
เด็กๆก็ธรรมดาเนาะเราก็ต้องเคยต่อยกับเขาบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพอเพื่อนๆรู้หรือว่าคุณครูในห้องที่รู้เนี่ยว่าเป็น
ครับ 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 ครับ
ลูกของโปรโมเตอร์มวยเนี่ยเขาจะมองเราว่าเป็นลูกมาเฟีย
ครับ
พ่อเราต้องเป็นมาเฟียต้องเป็นพวก
ครับ
นักเลงแน่นอนเลย
อืม
ไปไหนมาไหนต้องมีบอดี้การ์ดคอยรุมล้อมอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่
ครับ ครับ
พ่อผมไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียว แล้วก็ไม่เคยเห็นพ่อผมไปตบไปตีไปทำร้ายใครก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
แต่ว่าคุณครูจะใส่ option ความคิดเราเนี้ยมาให้ในหัวเราว่า
ครับ
พ่อคุณเนี่ยเป็นมาเฟีย
อืมเป็นความเชื่อแบบนั้น
จนมัน ใช่เป็นความเชื่อจนบางทีเราก็เผลอเคลิ้มไปเอ้ยพ่อเราเป็นมาเฟียเหรอวะเนี่ย <laughs> อะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายมาถาม
ครับ
ถามพ่อตอนเด็กๆกันนะครับว่าเฮ้ยพ่อเขาบอกว่าพ่อเป็นมาเฟียจริงเปล่าพ่อบอกก็ดูเอาเองว่าทุกวันนี้พ่อทำตัวเป็นมาเฟียหรือเปล่า แค่เป็นคนที่เป็นทำงานเกี่ยวกับวงการมวยคนหนึ่งที่มีธุรกิจที่เป็นเรื่องมวยอย่างเดียวที่เลี้ยงดูครอบครัวมาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วดูเป็นมาเฟียตรงไหน
ครับ
ไม่ได้เปิดบ่อนไม่ได้ทำอะไรที่มันดูผิดกฎหมายก็ชัดเจนนะก็ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด
คราวนี้มาพูดถึง part ที่เราจะต้องรับช่วงต่อละ
ครับ
จากคุณอา แวบแรกเนี้ย ความรู้สึก คิดมายังไงว่าเฮ้ยเราจะต้องรับช่วงต่อจากคุณอาแล้วเราจะต้อง พัฒนา เพชรยินดี ไปแบบไหนไปในทิศทางไหนได้คิดเผื่อไว้ไหมหรือว่ายังเลย
คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผม มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับว่าอาชีพเดียวในชีวิตผมเนี่ยที่จะเป็นได้คือเป็นโปรโมเตอร์มวย
ครับ
ไม่เคยคิดจะไปทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการเป็นโปรโมเตอร์มวย
ครับ
ผมแค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่ผมจะเป็นโปรโมเตอร์มวยเท่านั้นเองนั่นเป็นเหตุผลที่ผมเรียนหนังสือไม่จบ เพราะว่าผมตั้งใจว่า ในเมื่อเป็นโปรโมเตอร์มวยแล้วจะไปเรียนทำไมเป็นความคิดที่ผิดนะครับไม่ดี
ก็เหมือนกับแบบรู้อยู่แล้วต้องมารับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว
ครับ ครับผมจะไปเรียนเลขทำไมในเมื่อผมจะเป็นโปรโมเตอร์มวย
ครับ
ผมจะจะเรียนวิชานู้นวิชานี้ทำไม
ครับ
ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าปลายทางของเราสุดท้ายก็คืออาชีพนี้ ผมเริ่มจัดมวยเนี่ยตั้งแต่อายุสิบแปดเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์
ผู้ช่วยผม
เพราะโปรโมเตอร์เนี่ยต้องมีการแต่งตั้งจากสนามมวยนะครับสนามมวยต้องมีการเซ็นหนังสืออนุญาตให้เป็นโปรโมเตอร์มวยถึงจะเป็นได้ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นโปรโมเตอร์ ได้แค่เป็นผู้ช่วยลองงานฝึกงาน
ครับ
นะครับก็เป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์ของคุณพ่อนี่แหละแล้วก็จัดมาเรื่อยๆจนได้เป็นโปรโมเตอร์จริงๆคือยี่สิบห้าตอนนั้นพ่อยังเป็นโปรโมเตอร์อยู่
ครับ
นะครับทำมาได้สักสองปีสามปีพ่อก็บอกว่าจะลาออกแล้วนะต้องไปทำเองแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย เราก็คิดว่าพ่อ คงไม่ลาออกหรอก จะลาออกได้ยังไงนี่คืออาชีพที่พ่อรักที่สุดแต่ว่าถึงเวลาปั๊บ พ่อลาออกวินาทีที่พ่อลาออกปั๊บเหมือนกับฟ้าถล่มเลย เพราะว่า นักมวยในสังกัดผม หลายร้อยคน ย้ายศึกไปต่อยศึกอื่นหมด
แล้วเขารู้ไหมว่าคนที่จะมารับช่วงต่อเป็นเสี่ยโบ๊ท
รู้ครับแต่ผมอายุยี่สิบห้าพี่หกเนี่ย
ไม่มั่นใจ
เขาไม่เชื่อมันหรอกว่าเราเนี่ยสามารถจะพาเขารอดได้เด็กเนี่ยเขาเหมือนกับเด็กเมื่อวันซืนอ่ะพูดตรงๆอะนะจะพาคนที่เป็นทีมงานครอบครัวอีกเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยรอดยังไงเราเหมือนกับเราเป็นกัปตันเรือแล้วตอนเนี้ย
ครับ
เราจะเป็นคนพาผ่านพายุนี้ได้ไหม
ครับ
เท่ากับเราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่
ร้อยคนย้ายศึกเลย
ไปต่อยศึกอื่นเลย นะครับเราไม่มีมวยจัดมวยเนี่ยเหลือเฉพาะมวยในค่ายเราอย่างเดียว
ครับ
กับมวยในสังกัดอีกแค่บางคนที่เขายังยังศรัทธาในความเป็นเพชรยินดีอยู่แล้วไม่ไม่เนี่ยไม่ย้ายหนีไปไหนผมเองก็จำช่วงเวลานั้นได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่วันที่พ่อลาออกผมประกาศบนเวทีบอกว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่พาเพชรยินดีกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง เพราะไม่มีมวยจะจัดก็ต้องเริ่มต้นด้วยการอย่างแรกที่สุดจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ศึกอื่นว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่เฉยๆ
ครับ
พวกนี้ย้ายไปหาเขาเองจะว่าที่นักมวยในสังกัดเราย้ายก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เชื่อเราอะอย่างแรกที่เราทำได้คือต้องพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เขายอมรับ
ครับ
ให้เขาศรัทธาเชื่อมั่นว่าเราทำได้แต่มันใช้เวลาไงของแบบนี้มันไม่ใช่แค่วันสองวันเดือนสองเดือน
ครับ
จากตอนที่พ่อลาออกตอนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเพิ่งจะมาเป็นรูปเป็นร่างเมื่อก่อนโควิดนี่เอง
งั้นก็คือการตามหานักมวย
ใช่ครับ
เข้ามา
เริ่มสร้าง
ให้ให้ให้ค่ายมีนักมวย
เริ่มสร้างหาตัวเก่งๆเข้ามาในค่ายแต่ว่าตัวเก่งๆเข้ามามันไม่ใช่เข้ามาปุ๊บดังเลยมันต้องใช้เวลาในการ
ครับ ครับ
บ่ม ปีสองปีกว่าจะดังได้อะไรเงี้ยนะครับจนสุดท้าย
ครับ
ก่อนโควิดก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ก่อนโควิดรอบแรก
ใช่ครับ
ก็เมื่อประมาณสามปีที่แล้วเองใช่ไหมครับเสี่ยแล้วคุณอาแบบเห็นแบบนี้
ใช่ครับ
ลูกที่ต้องรับช่วงต่อ
ครับ
ได้รับความกดดันมาตั้งแต่แรกเลย
อืมอืม
คุณอาเคยมาพูดไหมว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว พ่อจะกลับไปทำให้ก่อนเพราะว่ามันดูแบบ
ไม่ไม่มี ไม่มีเลยครับ
ฟ้าดินถล่มทลายสำหรับเสี่ยโบ๊ทเหลือเกิน
ไม่มีเลยครับ
ปล่อยให้เผชิญปัญหา
ใช่ครับต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วต้องยืนให้ได้ด้วยด้วยลำแข้งของตัวเอง พ่อผมไม่เคยโอ ผมร้องไห้กับพ่อหลายครั้งนะไม่เอาละอยากเลิกเบื่อเหนื่อย
อืม
ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยจริงๆชีวิตผมเนี่ย ควรจะต้องไปใช้ตังค์
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบวัยรุ่นทั่วไปนะควรต้องแบบว่าไปเที่ยวไปสำเร็จเทเมาแต่ผมผมก็คิดว่าในเมื่อมันเป็นความท้าทายแล้ว
ครับ ครับ
อย่างแรกคือผมไม่ต้องการทำให้ทุกคนเห็นหรอก
อืม
ผมต้องการทำให้พ่อผมเห็นแล้วก็ผมต้องการหลุดออกมาจากร่มเงาของพ่อผมด้วยอันนี้คือความท้าทายพิเศษเลยนะผมไม่ต้องการเดินไปไหนแล้วบอกว่าเนี่ยลูกเสนาลูกเสนาผมไม่ชอบผมอยากให้เขาชี้ผมแล้วบอกว่าเนี่ยนี่คือเสี่ยโบ๊ทนี่คือโบ๊ทโดยที่ไม่ต้องมีคำว่าพ่อผมมามาบังผมอะก็ต้องใช้เวลาครับสุดท้ายแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาตอนก่อนโควิดแต่พอโควิดเสร็จปั๊บ ผมก็ดันไปลาออกจากสนามมวยอีก
เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
ก็ตรงๆก็ทะเลาะกับผู้บริหารนะ
ครับ
ไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็ ผมก็กล้าหาญชาญชัยมากลาออกเลย
ครับ
นะครับลาออกจากสนามมวยราชดำเนินเลย
คือสนามมวยที่เพชรยินดีจัดอยู่
ใช่ครับสนามมวยเวทีราชดำเนิน
ครับ
ผมลาออกจากการเป็นโปรโมเตอร์เลยลาออกแล้วโดยที่ไม่รู้ด้วยว่าจะไปทำอะไรต่อเพราะว่า
เออด้วยอารมณ์หรือเปล่าครับเสี่ยตอนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ด้วยอารมณ์หรอกครับมันคือความความไม่เข้าใจกันแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วมันมันถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับเราก็ต้องเลิกทางเดินของเราทางเดินของผมก็คือผมออกมาเสร็จผมก็ต้องมาคิดต่อแล้วว่าผมจะทำยังไงดี เพราะว่าผมไม่มีเวทีมวยให้จัดแล้ว
ครับ
ไม่มีสถานที่ให้จัดแล้วลุมพินีกับราชดำเนินคือสองที่เท่านั้นในกรุงเทพที่สามารถจัดมวยได้
ครับ
แบบถูกต้องตามกฎหมาย
ลุมพินีตอนนี้ก็ไปเป็นศูนย์กีฬาแล้ว
ใช่ครับราชดำเนินตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมก็ ต้องเพียรพยายามหาสถานที่ในการจัด
ปวดหัวอีกครั้งในชีวิตเลย
ครับก็ต้องไปหาสถานที่คือเวทีมวยรังสิตก็ไปเช่าสถานที่เขาแล้วก็บิวแบรนด์ขึ้นมานะครับตอนคุณพ่อทำเป็นของบริษัทเนาะมวยมันวันศุกร์
ครับ
นะครับตอนนั้นผมก็ลงมาจับแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนเนี่ยบริษัทจะมีคนรับผิดชอบคือให้ทีมงานช่วยกันทำเอ่อมันก็ไม่ไปไหนสักทีอะ เรตติ้งก็ยืนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ประมาณเนี้ย
ครับ
ผมก็พอมาจับตอนลาออกจากราชดำเนินมาจับปั๊บตั้งใจทำแบบจริงจังหนึ่งอาทิตย์ต่อสัปดาห์คือวันศุกร์จากต้นปี ศูนย์จุดสาม เรตติ้งธันวาคมภายในปีนั้นน่ะ เรตติ้ง หนึ่งจุดศูนย์
ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเรตติ้งทีวี
โอ้โหถือว่าเป็นรายการมวยที่ top สามของประเทศอ่ะ
อยู่ดีพุ่งขึ้นมา
ครับใช้เวลาหนึ่งปี
มันกำลังใจมาแล้วตอนนั้นกำลังใจมาแล้ว
โอ้เราก็ไปไปต่ออีก
ครับ
ไปต่ออีกเพิ่มวันสัปดาห์ละครั้ง
ครับ
เป็นสัปดาห์ละสองครั้งเป็นวันศุกร์ด้วยวันเสาร์เออวันพฤหัสด้วยสองวัน
ครับ
ก็ทำมาทำมาทำมาจนในที่สุดก็ได้กลับมาคุยกับผู้บริหารราชดำเนินอีกครั้งเคลียร์ใจกันทั้งหมดเขาก็ขอผมให้ผมกลับไปที่ราชดำเนินอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยย้ายจากวันพฤหัสที่รังสิตไปเป็นที่ราชดำเนิน แล้วก็เพิ่มมาอีกวันหนึ่งเท่ากับตอนนี้เราจัดมวยสามวันต่อสัปดาห์
ครับ รังสิตก็ยังอยู่
รังสิตก็ยังอยู่แล้วก็เพิ่มราชดำเนินมาอีกวันหนึ่ง
อ๋ออีกวันหนึ่งนะครับการจัดมวยการเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยยุคนั้นกับยุคนี้สิ่งที่มุมมองที่เราเห็นนะมันแตกต่างกันมากไหมครับเสี่ยมันยังไงฮะ
ครับผม ครับ คือถ้าเกิดผมเกิดในยุคก่อนผมเชื่อว่าผมจะเป็นโปรโมเตอร์ที่มีรายได้มากมายมหาศาลเลยคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเขียนคู่มวยในกระดาษเนี่ย
ครับ
จัดมวยเนี่ยไม่ต้องจัดวุ่นวายหรอกกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นเขียนคู่มวยออกมาแปดคู่เก้าคู่
ครับ
รู้แล้วว่ารายการเนี่ยจะกำไรเท่าไหร่ ห้าแสนล้านหนึ่งรู้แล้ว
ได้เงินมาจากไหนครับเสี่ย
คนดูไหมครับ คนดูเข้าเวทีใช่เมื่อก่อนไม่มีรายได้อย่างอื่นเลยนอกจากการที่คนเข้าไปดูในสนามมวยเมื่อก่อนคนดูในสนามมวยคือไม่สามารถนั่งได้นะ
ซื้อบัตร อืม
ต้องยืนอย่างเงี้ยตะแคงยืนอ่ะ
คนมันเยอะมาก
คนดูร่วมร่วมหมื่นต่อนัด หมื่นคน
อันนี้หมายถึงตอนนู้นเหรอ
สมัยพ่อผมสมัยผมตอนนี้คือคนดูสามร้อยคน
คนดูตอนนู้นเป็นหมื่น
ครับตอนนี้เหลือสามร้อยคน
ค่าดูเท่าไหร่ครับเสี่ย
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหกี่ล้านนะ
เก็บได้พ่อผมก็เก็บได้มากที่สุดสี่ล้านสองแสนบาทหนึ่งนัด
เฉพาะ เฉพาะค่าผ่านประตู
ครับ
แล้วเราต้องมีค่าอื่นไหมสำหรับโปรโมเตอร์ต้องทำอะไรบ้าง
ค่าเช่าสนามต้องจ่ายค่าประชาสัมพันธ์ค่าตัวคู่มวย
ครับ อืม
นะครับก็จะมีต้นทุนอยู่แหละทุกรายการจะมีต้นทุนอยู่
อืม
แต่ว่าตอนนั้นจัดยังไงก็กำไรครับถ้ารายการไหนจัดขาดทุนถือว่ารายการนั้นซวยมากแต่ว่าพ่อผมเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองได้ก็เพราะการจัดมวยนะครับจนสุดท้ายมาเปิดบริษัทเป็นเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น แล้วก็ขยายต่อมาเป็นเรื่องของมวยโลกมวยสากล
ครับ
และได้หลักตอนนั้นของเราเนี่ยนอกจากมวยไทยแล้วก็เป็นมวยสากลด้วย
ครับ
คือรายได้จากการถ่ายทอดสดทางทีวี
ครับ
มีสปอนเซอร์เข้ามาก่อนที่จะเป็นทีวีดิจิตอลนะ
ครับ
นะครับสามห้าเจ็ดเก้าธรรมดาเลยแหละตอนนั้นโอ้โหรายได้มหาศาล เรียกว่าอยู่ได้แบบสบายๆครับ
ปั้นแชมป์โลกด้วยแซมสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ใช่ใช่ใช่แซมสันพงศักดิ์เล็ก
หมื่นกว่าคน
ครับ
ลงมาเหลือสามร้อยคน
ครับผม
อยู่ได้ไงครับเนี่ยเสี่ย
นั่นน่ะสิครับ <laughs> นั่นสิครับ
<laughs> อยู่ยังไงครับเนี่ย
ณวันนี้ มวยมันไม่มีแบบเมื่อก่อนแล้ว
อืม
ทุกวันที่มีการถ่ายทอดสดมวยต้องมีการถ่ายทอดสดทางทีวีทุกวัน
ใช่
เมื่อก่อนนี่คือมวยปิดวิกคือมวยไม่จำเป็นต้องมีทีวีก็ได้ทุกวันคือคุณต้องเข้าไปซื้อตั๋วถึงจะดูได้ดูมวย
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้คือคุณดูผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้
อืม
ผ่านทางทีวีก็ได้คนเลยไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูมวยในสนามมวยแล้ว มันมีแพลตฟอร์มอื่นๆที่มันเป็นที่รองรับสำหรับคนดูมวยนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องปรับตัววิธีการปรับตัวคือเราก็ต้องหาช่องทางในการหารายได้ให้มันมากขึ้นนอกจากการแค่เก็บค่าตั๋วอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เพราะค่าตั๋วไม่พอทางโซเชียลทาง Facebook ทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีไลฟ์สดเรามีอะไรเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะปรับตัวให้เราอยู่ให้ได้
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันก็ต้องอยู่ด้วย passion ก่อน
ครับ
<laughs> คือวันนี้ถามว่าอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วย passion ก่อน
ครับ
เราเชื่อว่า อนาคตต่อไปมวยไทยยังไงมันต้องอยู่ต่อแต่รูปแบบที่มันเคยเป็นอยู่มันต้องถูกเปลี่ยน ถ้าเราปรับตัวได้เราก็ได้ไปต่อ
ครับ
แต่ถ้าเราปรับตัวไม่ได้เราก็จบ ชื่อรายการตอนนั้นคือศึกเพชรวิเศษ
ครับ
เป็นของผมเองที่เวทีมวยราชดำเนินจัดตอนอายุยี่สิบห้า
นอนหลับไหมครับก่อนที่มันจะเริ่ม
นอนไม่หลับ เพราะว่า เราเป็นโปรโมเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยไม่เคยมีใครอายุน้อยเท่าผม
โอ้ถูกพาดหัวข่าวแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่โปรโมเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยวันแรกที่จัดคู่เอกสมรักกับจอมโหด ผมเก็บค่าผ่านประตูได้สามล้านสามแสนบาทปิดห้องตั๋วทุกชั้น
อือหือเต็มสนามเลย
คือต้องปิดห้องตั๋วไม่สามารถขายตั๋วได้แล้วเพราะกลัวเวทีพัง
ครับ ครับ
คนเข้ามาจนแบบเสียงมันอึดอัดอึดอัดแล้ว
นี่เป็นงานกลับมาต่อยกันอีกครั้งหนึ่ง
สมรักกลับมาต่อยย้อนยุคครับ
อ่า
ย้อนยุคแล้วก็มีเดิมพันกัน
เหมือนเป็นคู่มวยในฝันตอนนั้นผมได้เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือเหมือนยุคก่อนเนี่ยเขาอยากให้สมรักเจอกับจอมโหดมากนะ
ใช่ครับเป็นไฟแก้มือเพราะ
ฮะ อ่าให้มันเกิดขึ้นจริง
พอไฟแรกพ่อจัดที่ลุมพินีก็ปิดห้องตั๋วเหมือนกัน
ครับ
ผมก็ดึงกลับมาจัดแก้มือเพราะครั้งแรกสมรักแพ้
โหตอนนั้นแบบจากที่กังวลกังวลคงเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปเลย
ครับ กำไรล้านหนึ่ง
กำไรล้านหนึ่ง
กำไรหนึ่งล้านบาท
บอกตัวเลขได้เลย
กำไรหนึ่งล้านบาทโอ้โห
อันนี้คือหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว
เด็กอายุยี่สิบห้ามีเงินกำไรหนึ่งล้านบาทโอ้โหแบบมีไฟนะ
ครับ ครับ
มีแรงผลักดันมากเลย
ครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณหกเดือน
ครับ
ขาดทุนทั้งหกเดือนเลย <laughs> เงินล้านหนึ่งไม่พอ
โควิดมาหรือว่าอะไรฮะเกิดแล้ว
น้ำท่วมบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ชุมนุมทางการเมืองบ้างอะไรบ้างปิดสนามมวยบ้าง
ครับ
นั่นแหละครับ
ก็เลยคิดว่า เราน่าจะเกิดผิดยุค
เกิดผิดยุคคือผมผมคิดว่ามันเป็นยุคที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเองเนี่ยพิสูจน์ต่อไปวันนี้ผมถือว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะในอาชีพของการทำเป็นโปรโมเตอร์มวยความประสบความสำเร็จของผมหมายความว่าผมต้องอยู่ได้แบบที่
ครับ ครับ
สบายๆแล้วแต่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่ไง
ครับ
ยุคนี้มันเป็นยุคที่ผมต้องต่อสู้อะ
ครับ
ต่อสู้ในทุกๆวันเข้าสนามมวยแต่ละวันเนี่ยผมต้องคิดแล้ว
ครับ
เข้าไปสนามมวยวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรวะ
อืมหลังๆเสียก็โดนเยอะนะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเดี๋ยวเรามาคุยกันต้องคิดละใช่ไหมว่าเข้าไปหามันต้องเจออะไรบ้าง
จ้าครับครับครับ ครับครับ
จริตคนดูมวยอ่ะจากในยุคของคุณพ่อ
ครับ
จนมาถึงยุคเสี่ย
ครับ
มันน่าจะไม่เหมือนกัน
อืม
มันน่าจะปรับเปลี่ยนตามโลกไปแล้วครับการจัดมวยของเสี่ยโบ๊ทกับการจัดมวยของเสี่ยเนาแตกต่างกันไหมฮะ
ครับ เอ่อจริงๆวิธีการจัดมวยมันก็คล้ายๆเดิมแหละหัวใจมันก็คือจัดมวยยังไงให้คนดูอยากดูสิ่งที่มันเป็นความคิดของผมในยุคนี้ที่ต่างจากยุคพ่อคือเมื่อก่อนพ่อผมจัดมวย
อืม
จัดยังไงให้คนเล่นได้ ให้คนเหมือนกับคนชอบมาที่จะมาเล่นกัน
อืม
เล่นการพนันแต่ยุคผมผมคิดว่ามวยไทยมันจะเดินต่อไปได้
ครับ
ถ้าการพนันอยู่ข้างหลังเรื่องกีฬาความคิดมันต่างกันแล้วนะ
ครับ
พ่อผมจัดมวยให้เพื่อเซียนมาดู
ครับ
ผมต้องการจัดมวยเพื่อให้คนดูกีฬาดูสิ่งที่จะทำให้คนยอมรับได้ว่ามันเป็นกีฬาคือเราต้องทำให้มันเป็นกีฬามากกว่าการพนัน
อืม
นี่เป็นโจทย์ยากมากนะ
ตอนนี้มัน พนันมาอยู่ข้างหน้า
แน่นอน
ยังอยู่
แน่นอนก็ที่มันมีเรื่องก็เพราะการพนันนี่แหละเพราะอะไรเราถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่ ครับ
แต่ยุคนี้เราอยากจะพลิกฟื้นวงการมวยไหมล่ะเราอยากจะให้มวยไทยไปต่อยโอลิมปิกไหมอยากให้มวยไทยมันเดินไปข้างหน้าไหม มวยไทยมันต้องเป็นกีฬามากกว่าการพนัน
มันคิดว่าจะทำได้ไหมครับเพราะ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 ถือว่ามันเหมือนจำความได้ขึ้นมาเนี่ยถ้าพูดถึงมวยมันก็ต้องมันตีคู่กันเลยนะครับเสี่ยกับการพนันอะไรแบบนี้
นี่คือ ทำได้แต่มันยาก
อืม
แต่ก็ต้องทำผมคิดถึงว่าอนาคตต่อไปผมไม่ได้คิดถึงวันปัจจุบันนี้นะ
ครับ
รุ่นลูกของเราลูกหลานของเราเนี่ยถ้าอนาคตต่อไปมวยไทยกลายเป็นว่า เราต้องไปดูมวยเก่งๆในต่างประเทศซึ่งปัจจุบันเป็นแล้ว ปัจจุบันเป็นแล้ว ไม่มีโอกาสได้ดูบัวขาวในเมืองไทยนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนไทยไม่มีปัญญาจัดบัวขาวเราจากดูบัวขาว
ด้วยด้วยด้วยค่าตัวอย่างเงี้ย
ต้องไปต่อยต้องไปดูที่เมืองจีนต้องไปดูที่ต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วมันน่าอายไหมว่านี่คือของของเราอะแต่เราไม่สามารถจัดเขาได้ในประเทศไทย แต่ถ้าเกิดอนาคตต่อไปมวยไทยเป็นกีฬามากขึ้นปรับเปลี่ยนกติกาทำยังไงก็ได้ให้กติกาเนี่ยมันสามารถทำให้คนทุกคนดูและเข้าใจ เพราะว่าปัจจุบันมวยไทยคือกีฬาที่คนดูแล้วถ้าเป็นคนดูทั่วๆไปไม่เข้าใจกติกา
ครับ
เตะมาเถอะสี่ยกห้ายกถึงเวลายกห้าโดนพลิกล้มทีเดียวแพ้เลย
อืม
คนดูทางบ้านก็งงอะไรวะเนี่ย
ครับ
มันแพ้ชนะกันยังไงวะตกลงเป็นมวยไทยหรือมวยปั้มวะเนี่ย
อ่า ครับ
มันมีคำถามเกิดขึ้นมา
ใช่
อย่าว่าแต่คนในสังคมโลกเลยสังคมโลกเขายอมรับเพราะว่าในสังคมโลกมันเป็นกีฬามากกว่านี้
ครับ
มี วันแชมเปี้ยนชิพมีรายการมวยอย่าง คุณหลุนไฟอะไรเงี้ยที่เขาจัดเพื่อเป็นกีฬาจริงๆ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อกับเรื่องนี้ซึ่งน่าสนใจมากๆครับนอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับเสี่ยโบ๊ทนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับต้องขอบคุณนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราบำรุงเส้นผมนะครับใครอยากที่มีผมดกดำมีหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์เฟิร์มได้นะครับมี at ข้างหน้าด้วยนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆแล้วก็ซื้อกันได้เลยใน ไลน์ Official ของเฟิร์มเซรั่มนะครับ
มวยไทยเนี่ยมันเป็นมาโอ้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
มันสามารถทำได้ไหมครับแบบมวยสากล
วิธีการตัดสินมันคือแบบนี้ครับมวยไทยเนี่ยนะ ห้ายก มวลรวมมันทั้งหมด
อืม
สรุปแล้วใครดูน่าจะชนะคือผู้ชนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเขาก็จะแบบใช้บรรยากาศใช้อะไรก็แล้วแต่ในการที่จะนำพาให้มวยเขาชนะ อย่างเป็นรองมากๆทำนี่ทำหน่อยเสียงเฮดังๆบรรยากาศในเวทีมันดูแล้วอู้เสียงเชียร์ดังเสียงเฮดังกลายว่าเสียงเชียร์เสียงเฮมันเป็นส่วนประกอบในการที่ทำให้มวยแพ้หรือมวยชนะ ยุคที่สองคือยุคที่ ยกตัวอย่างขออนุญาตเอ่ยนามแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วคือยุคของเฮียเหลา
ครับ
เฮียเหลาสวนมะลิ
ครับ
คือยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่วงการมวยไทยเริ่มปรับเปลี่ยนเปลี่ยนจากยุคที่เป็นแฟนคลับคนดูมวยทั่วไปมาเป็นยุคที่ พวกเจ้าของบ่อนพวก
อืม
มาเฟียพวกอันธพาลพวกนักเลงเข้ามารวมตัวในสนามมวยเพราะลูกพี่ใหญ่คือเฮียเหลา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นยุคที่ทั้งสองฝั่งเจริญรุ่งเรืองไหมรุ่งเรืองเพราะมวยทุกสายทุกศึกต่อยกันได้หมดเพราะเฮียเหลาเคลียร์ได้หมดทุกสายศึกวันทรงชัยต่อยเพชรยินดีต่อยได้
อันนี้คือข้อดี
ข้อดีคนคนเดียวคุมได้ทั้งวงการมวย
ครับ